ชาวโรฮิงญาที่ลี้ภัยแล้วก็อยู่ในเรือลำหนึ่งลอยคออยู่ในน่านน้ำของอินโดนีเซียซึ่งปรากฏว่าเรือลำนี้เนี่ยก็เครื่องยนต์พังด้วยแล้วก็เรือบางส่วนเนี่ยชำรุดทรุดโทรมนะคะก่อนหน้านี้ UNHCR ได้ออกมาเรียกร้องให้ประเทศที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยรับผู้ลี้ภัยเหล่านี้ให้ขึ้นฝั่งซึ่งตอนนี้ประเทศที่ใกล้ที่สุดก็คืออินโดนีเซียก่อนหน้านี้อินโดนีเซียก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าตามกฎหมายของอินโดนีเซียเนี่ยไม่สามารถรับชาวโรฮิงญาเหล่านี้เนี่ยขึ้นฝั่งแล้วก็ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายแต่ว่าล่าสุดนะคะมีรายงานว่ากองทัพเรือได้ออกแถลงการเป็นกองทัพเรือของอินโดนีเซียค่ะตัดสินใจลากเรือลำดังกล่าวเข้าจอดเทียบท่าแล้วเพราะว่าต้องการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะคะแต่ว่าในช่วงวินาทีที่ได้ออกปฏิบัติการช่วยเหลือก็ติดปัญหาเนื่องจากว่ามีเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนนะคะมีฝนตกหนักทำให้การช่วยเหลือล่าช้ากว่าปกติแล้วก็เรือลำดังกล่าวเนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเสียหายอย่างหนักเนื่องจากว่าเป็นเรือไม้แล้วก็เครื่องยนต์ที่ติดบริเวณท้ายเรือก็พังด้วยนะคะ ชาวประมงที่อยู่ในบริเวณนั้นให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันว่าบนเรือลำดังกล่าวมีผู้โดยสารเป็นร้อยๆคนนะคะเป็นผู้ชายประมาณ51คนขออภัยเป็นผู้ชาย9คนเป็นผู้หญิง60คนเป็นเด็กอีก51คน ต้องการที่จะเดินทางไปยังมาเลเซียแต่ว่าลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลแบบนี้มาแล้วประมาณ1เดือนก่อนที่จะมีคนมาพบและมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีบางส่วนที่อยู่บนเรือเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็อย่างที่เรียนไปนะคะว่าในส่วนของรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยยังคงยืนยันว่าชาวโรฮิงญาเหล่านี้ไม่ใช่พลเมืองของอินโดนีเซียและไม่สามารถให้สถานะผู้ลี้ภัยตามกฎหมายได้นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าอินโดนีเซียจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแต่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยยังคงมีสถานะเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายตามกฎหมายของอินโดนีเซียค่ะ
ครับ